เจอแบบนี้ถึงกับมึนค่ะ ทำ ไอโฟน ตกในตู้บริจาคโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่วัดไม่ยอมคืนให้ อ้างทุกอย่างที่อยู่ในนั้นถือว่าอุทิศให้แก่พระเจ้าแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเหตุการณ์สุดแปลกที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของรัฐมินนาทูประเทศอินเดียค่ะ เมื่อมีผู้ศรัทธารายหนึ่งนะคะ ขอความช่วยเหลือกับทางวัด หลังจากเผลอทำ ไอโฟน ตกใส่ตู้รับบริจาค ขณะที่กำลังหย่อนเงินทำบุญค่ะผู้ศรัทธารายนี้นะคะ ได้มาสวดมนต์ที่วัดเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่ในขณะที่เขาใส่เงินบริจาค เขาได้บังเอิญทำ ไอโฟน ตกลงไปด้วย แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่ากล่องนั้นเนี่ยไม่สามารถเปิดในตอนนี้ได้ เพราะว่าขัดต่อกฎระเบียบของวัดค่ะ กระทั่งเวลาผ่านไป สอง เดือนค่ะ ก็ถึงเวลาที่เปิดตู้บริจาค ทางเขาก็เฝ้ารออย่างมีความหวังว่าจะได้ ไอโฟน ของเขาคืน แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่วัดปฏิเสธที่จะคืนให้ค่ะ เพราะถือว่าโทรศัพท์นี้เนี่ยเป็นสมบัติที่เขามอบให้กับทางวัดแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ ทางวัดอนุญาตให้เขาถอดซิมแล้วก็สำรองข้อมูลในโทรศัพท์ได้ แต่เขายืนกรานที่จะเอาโทรศัพท์ของเขาคืนจากวัดค่ะด้านเจ้าหน้าที่ของวัดก็แย้งว่ามันมีความน่าสงสัยเกิดขึ้น เพราะเขาตั้งใจบริจาค ไอโฟน แล้วมาเปลี่ยนใจทีหลังหรือเปล่า เพราะเท่าที่เรารู้ไม่มีทางที่โทรศัพท์จะตกลงไปในตู้บริจาคที่ล้อมรอบไปด้วยรั้วเหล็กได้ ดังนั้นต้องมาคุยรายละเอียดในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งค่ะภายหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ทำให้รัฐมนตรีกระทรวงกิจการศาสนาและการบริจาคเพื่อการกุศลได้ออกมาให้เหตุผล โดยสนับสนุนการกระทำของทางวัด พร้อมกับอธิบายเอาไว้ว่า ตามกฎที่ประกาศใช้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า สิ่งของใดๆที่อยู่ในตู้บริจาคของวัด ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม ทั้งหมดจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าดังนั้นตามกฎระเบียบจึงไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทางวัดคืนของที่ถวายแก่ผู้ศรัทธาหรือผู้ที่มาบริจาคได้ อย่างไรก็ตามเขาจะหารือเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงที่เกี่ยวข้อง เพื่อศึกษาหาทางเลือกและพิจารณาว่าจะมีแนวทางใดในการช่วยเหลือหรือชดเชยที่เป็นไปได้หรือไม่จากกรณีดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน เมื่อมีผู้บริจาคหญิงรายหนึ่ง เผลอทำสร้อยคอทองคำหนักเกือบสองบาทตกลงไปในตู้บริจาค ซึ่งทางวัดก็ไม่ได้คืนสร้อยคอทองคำให้กับเธอค่ะ จนเธอแจ้งกับทางวัดว่าเธอมีปัญหาทางการเงิน ประกอบกับตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่าสร้อยเส้นนั้นหลุดออกไปจากคอเธอโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ในที่สุดประธานวัดนะคะ ก็ใช้เงินของตัวเอง ซื้อสร้อยคอเส้นใหม่ที่มีมูลค่าเท่ากันเป็นการชดเชยให้กับเธอค่ะ ข่าวสดรีแคปวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ